เห็ดผึ้งเกาลัดจ้า อยู่ในมอสสวยๆ จ้า นี่ ขาเพิ่นอยู่นี่จ้า โอ้ คือเป็นตาขายาวแท้ สวยๆ เลยจ้า ดอกอ่อนๆ สวยมากเลยจ้า เห็ดผึ้งเกาลัดจ้า ดอกน้อยๆ ตาฮักตาฮักเลยจ้า นี่ขาเพิ่นอยู่ในมอด ว้าว มีแมลงเจาะนิดนึงจ้าตรงขา แต่ว่าดอกน้อยๆ อ่อนๆ แกงแซ่บจ้าพันธุ์นี้ เห็ดผึ้งเกาลัด เพราะว่าสีหมวกเพิ่นจะคือสีหมากเกาลัด นี่จ้า เห็ดผึ้งเกาลัดอีกดอกหนึ่ง สงสัยมื้อนี้จะได้แต่เห็ดผึ้งเกาลัดจ้า พุ้นขาเพิ่นงอ นี่จ้า อยู่ในขอนไม้ สวยๆ เลยจ้า เห็ดผึ้งเกาลัดจ้า ดอกนี้เริ่มบานแล้ว อยู่ในมอสสวยๆ เลยจ้า อุ๊บ ปาด ได้อยู่เด้นี่ เห็ดผึ้งเกาลัดจ้า ดอกสวยๆ เลยจ้า พุ้นอยู่ในมอด ปาด พุ้น ขาสวยๆ เลยจ้า งามเสย มีโตทากอยู่ใต้หมวก สวยๆ อ่อนๆ เลยจ้า บรรยากาศในป่าจ้า มื้อนี้เพิ่นบ่มีแดด บรรยากาศก็จะออกครึ้มๆ นิดนึงจ้า พอเข้าช่วงฤดูหนาวเพิ่นก็มืดไว 4 โมง 5 โมงแลงก็เริ่มมืดแล้วจ้า พอดีเดินป่ามาพ้อเห็ดนี่จ้า สวยงามตามธรรมชาติ แต่ว่าเห็ดนี่เป็นเห็ดที่กินบ่ได้จ้า เพิ่นเกิดขึ้นตามต้นไม้รากไม้จ้า เกิดเป็นกลุ่มๆ อันนี้ก็เห็ดสวยงามไปอีกแบบหนึ่งเนาะจ้า เพิ่นก่อขึ้นเรียงแถวกันไปตามต้นไม้ นี่จ้า แต่ว่าเห็ดนี่ Taew บ่แน่ใจว่ากินได้บ่จ้า เคยเห็นบางคลิปเพิ่นก็กิน นี่จ้า ความสวยงามของธรรมชาติ ป่าบ้านเพิ่นอุดมสมบูรณ์ ตามต้นไม้ก็ยังมีมอสเขียวๆ เกาะตามอยู่จ้า ถ้ามื้อใดอากาศดีๆ Taew ว่างๆ จะย่างขึ้นป่า ไปเดินชมป่า ถ่ายรูปบรรยากาศใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆ มาฝากพี่น้องแฟนเพจทุกคนเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า